บทที่ 9 การเขียนบทความ เรามีทั้งหมด 6 section ค่ะ section ที่ 1 เป็นความหมาย 2 ประเภท 3 ลักษณะ 4 เป็นวิธีการและขั้นตอนค่ะ 5 เป็นลักษณะของบทความที่ดี และ 6 เป็นการสรุปค่ะ ความหมายของบทความ บทความคือความที่ผู้เขียนจัดเรียงข้อมูล ข้อคิดเห็น อย่างเป็นโครงสร้าง บทความจะเป็นข้อความที่มีจุดประสงค์ จุดมุ่งหมาย บวกกับโครงสร้างที่ชัดเจนค่ะ
ประเภทของบทความนะครับ 1. ประเภทเชิงสาระให้ความรู้ อธิบายเหตุผลให้ความรู้ให้คำแนะนำในเรื่องทั่วๆไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันครับ 2. ประเภทเชิงวิจารณ์วิเคราะห์ บทความลักษณะนี้เขียนเพื่อแสดงความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์เรื่องราวที่ต้องการวิจารณ์ด้วยเหตุผลและ หลักวิชาเป็นสำคัญครับ 3. ประเภทเชิงชักจูงโน้มน้าว เป็นบทความที่ชักชวนให้กระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดประโยชน์และมีคุณค่าต่อสังคมส่วนรวมครับ 4. ประเภทบรรยาย เป็นการเขียนบทความที่บรรยายเรื่องราว ผู้เขียนจะเลือกใช้ถ้อยคำที่ตื่นเต้น ในบางช่วงอาจอ่อนหวานเศร้าสร้อยหม่นหมอง ให้ผู้อ่านเกิดภาพจินตนาการครับ 5. ประเภทสัมภาษณ์ครับ เป็นบทความแสดงความคิดเห็นของบุคคลต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ลักษณะของบทความจะมีคำถามและคำตอบสลับกันครับ 6. ประเภทโต้แย้ง เป็นบทความที่เสนอประเด็นปัญหาที่มีความแตกต่างในทางความคิดนะครับ โดยผู้เขียนจะทำหน้าที่เพียงเสนอข้อเท็จจริงและเหตุผลครับ
ลักษณะเฉพาะของบทความนะครับ 1. ต้องเป็นเรื่องที่ผู้อ่านส่วนมากกำลังสนใจอยู่ในขณะนั้น อาจเป็นปัญหาที่คนกำลังอยากรู้ว่าจะดำเนินการต่ออย่างไร หรือมีผลกระทบอย่างไร 2. ต้องมีแก่นสารที่อ่านแล้วได้รับความรู้หรือความคิดเพิ่มเติม 3. ต้องมีข้อทัศนะข้อคิดเห็นตลอดจนเสนอแนะของผู้เขียน 4. มีวิธีชวนไปให้อ่าน อ่านแล้วท้าทายความคิดและสนุกเพลิดเพลินจากความคิดในเชิงถกเถียงโต้แย้ง เนื้อหาสาระและสำนวนภาษาเหมาะสำหรับผู้อ่าน วิธีการและขั้นตอนการเขียนบทความ 1. เลือกหัวข้อให้ชัด 2. ตั้งคำถามหรือวัตถุประสงค์ 3. หาข้อมูล 4. วางโครงร่าง 5. เขียนร่างแรก
วิธีการและขั้นตอนการเขียนบทความ 6 แก้ไข ตรวจสอบความต่อเนื่อง ลำดับเหตุผล ข้อมูลซ้ำหรือไม่ 7 เรียบเรียงภาษา ปรับคำไวยพจน์ ตัดคำฟุ่มเฟือยออกไป 8 พิสูจน์อักษร อ่านหาเครื่องหมายคำผิด ข้อความที่สอดคล้องกับแหล่งอ้างอิง 9 รูปแบบและการอ้างอิง จัดรูปแบบตามความต้องการ
ลักษณะของบทความที่ดี 1. มีเอกภาพ คือเนื้อหาของบทความมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีทิศทางของเนื้อหาเป็นไปในทางที่เดียวกัน 2. มี สารัตภาพ คือ ผู้เขียนต้องมีเน้นย้ำประเด็นสำคัญให้ชัดเจนว่าต้องการนำเสนอแนวคิดสำคัญเกี่ยวกับอะไร ด้วยประโยคใจความสำคัญ หรือสาระสำคัญที่โดดเด่น 3. มีสัมพันธภาพ คือมีความต่อเนื่องสัมพันธ์กันโดยตลอดทั้งในด้านการเรียบเรียงถ้อยคำ ข้อความ และการจัดลำดับเรื่องทุกประโยคในแต่ละย่อหน้า 4. มีความสมบูรณ์ คือ มีความสมบูรณ์ในด้านเนื้อหา มีความชัดเจน กระจ่างแจ้ง อธิบายได้รอบคอบ ความคิดหลักการที่นำเสนอ ข้อมูลที่นำเสนอเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
สรุป บทความคือเครื่องมือสื่อสารความคิดอย่างมีโครงสร้าง เลือกหัวข้อให้ชัด หาเหตุผลหรือข้อมูลมาสนับสนุน วางโครงสร้างให้ดี แล้วเขียนตามลำดับ บทความที่ดี คือบทความที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย มีหลักฐานรับรอง และปิดท้ายด้วยสรุป หรือข้อคิดที่ชัดเจน